สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม เบิ่งครับ เป็นถาดเลยครับผม เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะครับเนาะ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ มาเด้อครับพี่น้อง เบิ่งครับผมพี่น้อง ให้เลือดพร้อมครับ ที่สำคัญครับ ไฮไลท์ของมันครับ เบิ่งน่องขาเป็ดครับ ให้แบบหลายครับผม เลือด มาใส่เลยครับ บ่ต้องเว้าหยังหลายเนาะครับ โอ้ ฮ้อนครับ สุดยอดเลยครับ รสชาติสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ โอ้ยเบิ่งครับ สุดยอดเลยครับ ใส่เลยครับพี่น้อง ตอนหมักใหญ่เลย เบิ่งครับ หมดคือเก่าครับผม ก่อนสิลาพี่ลาน้องไปก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอบคุณ จากใจครับสำหรับการคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ครับผม ให้ผมมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ